เชี่ยวชาญมีปฏิภาณแก้วคล่องว่องไว ด้วยชนีคุณธรรมดำรงมั่นคงเมตตากรุณาจริงใจ เมื่อถึงที่ว่าสิบหกมกราเรามารวมกัน ตั้งจิตอภิวันระลึกถึงครูอาจารย์กอบกิจกุศลทานแผ่ ผลบุญบูชาพระคุณทุกท่านประพฤติตนพ้นสิ้นสามาเหมือนดังที่ท่านได้สั่งสอนไว้ สร้างแต่ล้วนคุณธรรมความดีสมตามดังที่ท่านหวังตั้งใจ เมื่อถึงที่ว่าสิบหกมกราเรามารวมกัน ตั้งจิตอภิวันระลึกถึงครูอาจารย์กอบจิตกุศลทานแผ่ ผลบุญบูชาพระคุณทุกท่านประพฤติตนพ้นสิ้นสามาเหมือนดังที่ท่านได้สั่งสอนไว้สร้างแต่ล้วนคุณธรรมความดีสมตามดังที่ท่านหวังตั้งใจ ค่ะขอบคุณครูทุกท่านค่ะ
วันที่สิบหกมกราคมไม่ใช่วันหวยออกในสายตาชาวบ้าน แต่มันควรที่จะคนทุกฝ่าย ให้ความสำคัญกับครู ทำไมวันที่หนึ่งพฤษภาถึงเลื่อนวันหวยออกได้เพราะเป็นวันแรงงาน วันอื่นนั่นเยอะแยะ เลื่อนวันหวยออกได้ และทำไมล่ะครับ วันครูคนทุกคนมีครูทั้งนั้น ผมต้องขอขอบคุณทุกฝ่าย ที่ช่วยกัน หลายเรื่องมันเห็นผลเชิงประจักษ์ อย่างล่าสุด ผมชวนพวกเราทุกคนว่า ใช้สถานการณ์ให้มันเป็นประโยชน์ ชวนกันเขียนไปรษณียบัตรถึงผู้นำ รัฐบาล สองหมื่นสามพัน ใบ พวกเราก็ช่วยกันเขียน และผมคำนวณเวลาว่าถ้าเราส่งก่อนปีใหม่ ไปรษณียบัตรเหล่านี้จะต้องถึงทำความสำเร็จที่ผ่านมา เราเป็นเขตพื้นที่การศึกษาที่ส่งเสริมสนับสนุนภาษาไทยยอดเยี่ยมของประเทศลำดับที่หนึ่ง ความสำเร็จที่ผ่านมา เจ็ดสิบเจ็ด เขตจากภาคอีสาน ถ้านับคะแนนเรามาลำดับที่หนึ่งในงาน Excellence ความสำเร็จที่ผ่านมาเราส่งสำนักงานเขตพื้นที่รางวัลทรงคุณค่าของสพฐ เราคือลำดับที่หนึ่งในหกสิบสองเขตที่เป็นสพปยอดเยี่ยมตามรางวัลโอเปกอวอร์ด ให้มั่นใจ ให้พวกเราช่วยกัน แล้วภายในเดือนพฤษภาผมจะให้ทุกคนได้ประกาศต่อสังคมว่า เราคือส่วนหนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งแรกของประเทศในกลุ่มอาเซียนที่ได้รางวัล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ผมมั่นใจอย่างนั้น ผมอยากเห็นพวกเราทุกคนไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นครูอยู่ภายใต้เจ็ดอำเภอถือว่าพวกเราพวกเดียวกันทั้งนั้น เดินไปไหนมาไหนยืดอกครับ ไม่ต้องพกถุงนะ ยืดอกอย่างเดียว เดินไปไหนมาไหน